สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากกันจ้า นั่นก็คือเมนูคั่วเอี่ยนนั่นเองจ้า หรือว่าปลาไหลนั่นเองจ้า เราก็เริ่มจากตำตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็บักพริกเด้อจ้า เอาไปคั่วหอมๆนะจ้า เนาะ คั่วให้มันหอมๆก่อน เราก็จั่งเอาปลาไหลหรือว่าเอี่ยนที่เราทอดไว้เนาะ คือสูตรนี้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ อันนี้มักทอดก่อนให้หนังมันกรอบๆนิดนึง แล้วก็ค่อยเอามาคั่วจ้า นี่เลยจ้า เราก็เอาเอี่ยนที่เราทอดไว้แล้วจ้า เอามาใส่ในอั่นเครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้นะจ้า นี่ล่ะจ้า เอามาใส่แล้วก็เอามาโคเล่โคเล่โคเล่ใส่กัน ซึ่งการคั่วเอี่ยนนี่เนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ภาค แล้วแต่คนเฮ็ดเด้อค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรเรานี่สิคั่วสองรอบเด้อค่ะ คั่วให้มันแห้ง ก็คือคั่วรอบแรกน้ำบกแล้ว เราก็สิเติมน้ำอีกนิดนึง แล้วก็คั่วให้มันแห้งอีกรอบนึง แล้วก็ค่อยใส่น้ำจ้าพี่น้องจ้า เนาะ มันสิได้แบบว่าดับกลิ่นคาวของปลาไหลได้ด้วยจ้า นะคะ อันนี้เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปจนแห้งๆเลย จนแบบมันหอมแล้วก็เราก็จามเนาะ เออ ก็ถือว่าผ่านเด้อจ้ะ เนาะ อันนี้เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วให้มันหอมๆ ระหว่างนี้เราก็พันได้ปรุงจ้า เดี๋ยวเราใส่น้ำซะก่อน เราก็ หรือว่าก่อนจะใส่น้ำเราก็จั่งค่อยปรุงจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เราก็ได้เอี่ยนมาเนาะ โตใหญ่แรงเด้อจ้า อู้ ส่ำแขนหนูนี่ล่ะเนาะ มันตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็เลยได้เอามาคั่วกินมื้อปีใหม่จ้า เนาะ มื้อนี้เราก็ได้ผัก ได้ผักพาย ได้ผักขม ผักแกงขมเนาะจ้ะ ยามนี้ก็สิมีผักแกงขม แล้วก็ใส่ผักชีลาวเด้อจ้ะเนาะ สามผักนี้ แล้วก็ใส่ผักบัวนำจ้าเนาะ เออ อันนี้เราก็จะคั่วๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คั่วไปเรื่อยๆจ้า หลังจากนั้นเราก็สิทำการ เอ่อ ปรุงเด้อจ้ะ อันนี้ใส่ผงนัวลงไปเด้อจ้ะ ใส่ผงนัว ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ เนาะ ก็คือถ้าเรามักรสชาติจั่งใดก็ปรุงเอาเลยค่ะ แต่ว่าหลักๆก็คือเราจะใส่แค่ส่ำนี้ หลังจากนั้นเราก็สิเติมน้ำ เติมน้ำนี่แล้วแต่เลยเด้อจ้ะ มักซดน้ำหลายก็ใส่น้ำหลาย มักใส่น้ำน้อยก็ใส่พอดีจ้ะ พอได้จ้ำพอได้ซดเนาะ นะจ๊ะ สำหรับเราเราใส่นิดนึงเด้อจ้ะ พอให้มันมีน้ำเอาเจาะเนาะ บ่แม่นแบบน้ำลวงจั่งซี้นะ เออ ถ้าน้ำลวงหลายก็สิเป็นต้มในบัดมันบ่แม่นอ่อมนะจ๊ะ เนาะ อันนี้เราก็จะรอให้มันเดือดนะคะ พอมันเดือดแล้วก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติโอเคบ่ ถ้ามันโอเคแล้วเราก็เตรียมผักเนาะ เตรียมผักที่จะใส่ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้มันเดือดๆซะก่อน อืม พอมันเดือดๆแล้วเราก็ค่อยจะใส่ผักลงไปจ้า อันนี้คือหอมมากๆเนาะ น่ากินมากๆ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไป ผักที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ เอาลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดมักขมก็ใส่ผักแกงขมหลายๆเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือใส่พอดีพอมีรสชาติขมนิดหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ใครชอบกินผักก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ อันนี้เราใส่เต็มที่เลยเพราะว่าเรามักผักเนาะ ส่วนใหญ่ผักสิเบิดก่อนเนื้อนะคะ อืม เนาะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเราเอาผักใส่แล้ว ถ้าผักสุกก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย ก็เอาไปกินได้นะคะ อันนี้เรารอผักสุกแป๊บนึงนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดอยากมักเผ็ดเนาะ อันนี้เราทำแบบไม่ค่อยเผ็ดนะจ๊ะ เพราะว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ ฉะนั้นก็เอา เอาแบบพอดีพอดี แต่ว่าถ้าผู้ใดมักกินเผ็ดก็สามารถใส่พริกแกงก็ได้จ้ะ พริกแกงหรือว่าตำพริกใส่เพิ่มก็ได้จ้า พี่น้องจ้า เมนูนี้ผู้ใด เอ่อ อาจจะเคยกินเนาะ หรือบ่ทันเคยกินอยากให้ลองชิมเบิ่งจ้า แซ่บ เป็นเมนูอาหารอีสานที่หากินยากเนาะ ถ้าบ่ได้เอียนมานี่ก็คือสิบ่ได้กินเนาะ อันนี้เป็นปลาไหลธรรมชาติจ้ะ ได้มาแต่นาเนาะ ถ้าเป็นปลาไหลธรรมชาติมันก็สิมีความแซ่บกว่านะ สำหรับ สำหรับอันนี้คิดว่าจั่งซั้นเด้ค่ะ เออ เท่าที่เคยกินมาเนาะ มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินนำกันจ้า หอมๆ จ้า